สวัสดีครับทุกคน เรามาอัดคลิปเล่นแรงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห คนตึงทั้งนั้นบอกไว้ก่อนคนโคตรตึงนะครับ แต่อาจจะมีที่หนึ่งไม่ที่หนึ่งบ้าง อาจจะแพ้ได้นะครับทุกคน ไม่รู้อะมันยาก ผ่านไม่หมด เอ้ยแล้วเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยอะไรอะ เก่งเกินนะครับทุกคนเออ จากกระเป๋าเก่งเกินอะ
เก่งจนเล่นจักจัง รู้จักจัง
<laughs>
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
แม่
เจอกันใน
นะ
สู้อย่างมีสไตล์
คลิป
เนี่ย
มาพบกันต่อเลยนะครับผม เลย อาจจะเป็นสายแคลม เขาเสียชีวิตอะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย ช่วงนี้ได้ตาล่าก็แบบ
กูเล่นตัวที่กูเล่นไม่เป็นกูก็ชนะเออ
ก็มันเครื่องนี้มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะมันกดไปมันก็ไม่ไปอ่ะ
อืมแต่ยิงกูไม่เลือกเลยกดไม่ไป
เออจริง
เอาดูไหม
คนเยอะคนเยอะคนเยอะ
เครื่องใหม่เหรอ
กดเขาไม่ได้
คนโคตรเยอะครับทุกคน
ไม่ได้ เน็ตพี่มีปัญหาปะเนี่ย
หันทันหันทัน หันทันหันทัน
อยู่บ้านเหรอ
หันทันหันทัน
เออต้องไปฟัง
พี่ได้ว่านี้ กดใช้
โหเหลือรถไวเกินเหลือยี่สิบเอ็ดคนละ
พี่ไม่ใช่ทำไวไฟไม่เหรอ
ก็ปิดสิครับจะตายได้ปะ
ไม่เหรอ แต่พี่เป็นเด็กพี่แล้วพี่ก็ใช้ไวไฟทีเดียว
เน็ตคาปิดเลย น้ำเยอะขึ้นเลย
ยากเกินครับทุกคน
ไม่ตัวอะไร
เอ้า
ตีใกล้ตี
ตายเฉยเลยครับเนี่ย เออเออเออ แพ้เฉยเลย ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบาย
ระวังร่วงอ่ะร่วงหัวลงอ่ะ